สวัสดีครับทุกคน คลิปที่แล้วเราไปเที่ยวแพร่กันมาแล้วนะครับ วันนี้ผมขอพาทุกคนกลับมาเที่ยวที่ลำปางบ้านเฮานะครับลำปางหนานั้นสวยงามนักหนาเลยนะครับทุกคนนี่ วันนี้จะพาทุกคนไปชมไร่ดอกไม้ไม่น่าเชื่อเลยว่าลำปางจะมีไร่ดอกไม้ที่สวยงามขนาดนี้อยู่ด้วยนะฮะ ไร่นี้ชื่อว่าไร่ห่มฟ้าอยู่ที่อำเภอแจ้ห่มนะครับ การเดินทางนั้นผมใช้วิธีตั้ง จี พี เอส ไปนะฮะ เพราะผมก็ไม่รู้ทางว่ามันไปทางไหนนะครับ วันนี้ก็เดินทางโดยใช้ จี พี เอส นะฮะ อ้าว เดินทางโดยใช้ จี พี เอส ตอนนี้ผมขับเลยทางเลี้ยวนะฮะ มันจะต้องเลี้ยวขวาตั้งแต่แยกเมื่อกี้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวต้องถอยไปก่อนนะฮะ โอ้ เวลาดู จี พี เอส นี่ต้อง ดูให้ดีๆนะฮะ ผมนึกว่ามันยังไม่ถึงทางเลี้ยว อ้าว ถึงแล้ว เดี๋ยวต้องเลี้ยวไปทางนี้นะฮะ ถ้า จี พี เอส นำทางมาทางที่ผมมาคือนำทางมาตามทางหลวงหมายเลขหนึ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าทางเข้าเขื่อนเนี่ย เราพยายามจะจับยึดป้ายที่เขียนว่าอุทยานแจ้ซ้อนนะฮะ จะสามารถนำทางไปที่ไร่ห่มฟ้าได้นะฮะ เดี๋ยวเราก็เลี้ยวขวาขึ้นบนถนนเส้นนี้เลยนะครับ ไร่ห่มฟ้าอยู่อำเภอแจ้ห่ม มันจะมีทางที่มาได้หลักๆอีกทางหนึ่งคือทางที่ผ่านหน้าหลวงพ่อเกษมเขมโกมานะฮะ นี่ ทิวทัศน์ภูเขานั้นสวยงามมากเลยครับทุกคน และตอนนี้มาถึงแล้วนะครับนี่ อันนี้คือด้านหน้าของไร่ห่มฟ้านะฮะ แค่ด้านหน้านี้ก็อุ้ยน่าสนใจแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับข้างในเป็นยังไงบ้าง แต่บอกเลยว่าสวย
ทุกคนครับวิธีเข้าที่นี่ก็คือใช้จ่ายเป็นเงินสดหรือสแกนผ่านแอปก็ได้นะฮะ ที่นี่เป็นโรงงานผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับ อันนี้เป็นของโรงงานเองเลยหรือเปล่าครับ โอ้มีทั้งผลไม้ หลากหลายเลยฮะ นี่ก็เป็น ผลิตภัณฑ์จากโรงงานนะฮะ เมล็ดพันธุ์ที่โรงงานทำออกมามีแคนตาลูปด้วยครับทุกคน ทุกคนครับแล้ววันนี้ชาวาชิพาทุกคนมาเดินเล่นกันที่ไร่ห่มฟ้านะฮะอยู่ที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะฮะที่นี่นั้นเป็น location ที่เหมาะแก่การถ่ายรูปมากๆนะครับ โอ้ดอกไม้เยอะเลยทีเดียวนะฮะเพราะที่นี่เขาเป็นโรงงานผลิตเมล็ด พันธุ์ทั้งผลไม้และดอกไม้เองนะฮะคุยกับพี่เจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่าที่นี่นั้นจะมีดอกไม้จนถึงเดือนเมษายนช่วงสงกรานต์เลยนะฮะ ด้านหน้าบ้านนั้นมีดอกไม้เยอะเลยครับทุกคน ตัวบ้านจะย้อนแสงหน่อยๆนะฮะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายๆแล้ว จากข้างหน้าตรงที่ทางเข้ามาทาง นู้นนะฮะนี่เดินเข้ามาหน่อยนึง ตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะฮะ สามารถมาหา เครื่องดื่มดื่มแก้กระหายกันได้นะครับนี่ ตรงนี้ดูแล้ว ตรงเข้าไปทางนี้น่าจะเป็นทางลง ไปยังแปลงดอกไม้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ จากข้างหน้าก็เดินเข้ามาข้างในนะครับด้านหลังนี้จะเป็นแปลงปลูกดอกไม้นะฮะ โอ้แล้วก็มีน้ำตกจำลองด้วยนะฮะ ก็ผ่านน้ำตกมาแล้วโอ้โหทุกคนครับว้าว วิวข้างหลังนี้สุดยอดจริงๆเลยฮะโอ้โห สุดลูกหูลูกตาดอกไม้ก็สวยครับและนี่ มีสะพานไม้ไผ่ขัดแตะแบบนี้ด้วยนะฮะให้เดินเล่นถ่ายรูปกันได้แบบเต็มๆเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะฮะโอ้มันยวบหน่อยๆนะครับ เอเดินก็เด้งๆดีนะฮะ ดึงดึงดึง โอ้โห
ว้าว
บอกได้เลยว่าวิวข้างหลังนี้บรรยากาศสุดยอดมากๆเลยฮะ ดูบรรยากาศสิฮะทุกคน ผมกลับไปกล้องหน้าก่อนนะฮะ โอ้ โอ้โห สุดยอด ทุกคนครับและนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของ ที่ไร่ห่มฟ้าที่นี่นะฮะ โอ้โห บอกเลยว่า หนุ่มๆ ทุกๆคนนะฮะเพื่อนๆนะพาสาวๆของคุณมาที่นี่และถ่ายรูป รับรองจะเป็นที่ประทับใจของ สาวๆแน่นอนนะฮะ โอ้ทุ่งเวอร์บีน่านะฮะดอกนี้เรียกว่าดอกเวอร์บีน่านะครับทุกคน ถัดมาแปลงข้างๆนี้ก็เป็นต้น ลิ้นมังกรนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกแปลงหนึ่งโอ้ อันนี้สีสวยมากๆเลยฮะ
สุดยอด
ทุกคนครับตรงนี้ไม่ค่อยมีผู้คนเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดหน้ากากอนามัยหน่อยนะฮะ โอ้จะได้พูดคุยกับทุกคนได้อย่างเต็มที่ เอ๊ะแต่ผมว่า ให้ทุกคนชมดอกไม้กันอย่างจุใจเลยดีกว่าฮะทุกคนครับไปดูดอกไม้กันครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.
Sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy.
ทุกคนครับและที่ไร่ห่มฟ้านี่ผมพบสิ่งนี้ นี่ก็คือเกวียนหรือกระแทะนะฮะเขาบอกว่าเกวียนจะล้อใหญ่กระแทะจะล้อเล็กอันนี้ล้อเล็กนะฮะน่าจะเป็นกระแทะนะฮะ อันนี้ก็คือสุดยอดยานพาหนะของคนไทยในยุค หนึ่งที่ผ่านมาเลยนะครับบอกเลยว่า
กระแทไทย ดุดันไม่เกรงใจใคร พบกันแล้ววันนี้ตามแหล่งอนุรักษ์ทั่วประเทศ
ทุกคนครับนี่ผมให้ดูนี่ก็คือระบบเบรกของเกวียนหรือกระแทะนะฮะโอ้โห เป็น แท่งไม้ติดด้วยผ้าเบรกแต่จริงๆมันก็คือยางนอกของรถยนต์ฮะเข้ามาอัดยางขอบล้อของกระแทะนั่นเอง ขอบล้อเป็นโลหะนะฮะนี่ ยังขึ้นสนิมอยู่เลยฮะผ้าเบรกที่เป็นยางก็จะมา กดยางโลหะที่เป็นหน้าของล้อให้รถเกวียนนี้ หรือกระแทะนี้เบรกได้นะครับโดย อาศัยส่งกำลังด้วยโซ่นะครับ เราจะเห็นโซ่ตัวนี้ ถูกโยงไปทางข้างหน้านะฮะ ลอดผ่านใต้ กระบะไม้อันสวยงามนี้มายัง นี่เลยครับด้านหน้านี้ นี่ก็คือแท่งเบรกแท่งบังคับเบรกนั่นเอง สุดยอด คนครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับ กระแทะไทยดูดันไม่เกรงใจใคร ขอทราบอุปกรณ์ครับมันคืออะไรบ้าง
อันนี้เรียกอ้อม
อ้อม
อ้อมคอควาย ไม่ควายมันดันมันเอาบานดันตรงนี้มันอ้อม ลูกแอก แอก ไม้ค้ำยัน อันนี้
ยางรถยนต์เอาไม่ใช่
หนังหัวล้อที่มันใช้หนังในโซ่นะนี่ใช้ยาง อันนี้เรียกเรือนล้อ เรือนล้อประกอบด้วย ไม้พองไม้พองสองล้อ กระดานกระดานสำหรับปิดเปิดเรือนล้อ
ไว้แดชบอร์ดหรือเปล่า
อันนี้วงล้อ วงล้อ อันนี้ เราดุมเราเราล้อ
ดุมล้อ ทุกคนครับและนี่ก็คือ ไร่ห่มฟ้าอยู่อำเภอแจ้ห่มของจังหวัดลำปางนะฮะ ที่นี่นั้นโอ้โหมีดอกไม้สวยงามสามารถมาถ่ายรูปได้เลยนะครับโอ้โห หนุ่มๆครับมาถ่ายเองก็จะรู้สึกอะไรอยู่สามารถพาสาวๆมาถ่ายรูปที่นี่ได้นะครับแล้วทุกท่านก็จะได้ใจของเธอมาครองแน่นอน เส้นทางนี้อยู่บนเส้นทางที่สามารถไปเที่ยวต่อได้ยังวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับวัดที่มีเจดีย์สวยๆอยู่ข้างบนยอดเขานั่นนะฮะ และสามารถต่อไปยังน้ำตกแจ้ซ้อนที่เป็นอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ที่เป็นอุทยานที่มีทั้งน้ำตกและ น้ำพุร้อนอยู่ติดกันเลยนะฮะ สามารถเที่ยวได้ทั้งน้ำพุร้อนและน้ำตกใช่น้ำตกแล้วไม่ใช่น้ำพุร้อนใช่น้ำพุร้อนแล้วไม่ใช่น้ำตกได้เลยนะครับนี่ที่สำคัญมีสถานที่สำหรับคนที่ชอบการแคมปิ้ง ไปแคมปิ้งได้นะฮะ ส่วนที่นี่นั้น แวะมารับรองไม่ผิดหวังนะครับค่าเข้าของผู้ใหญ่เพียงห้าสิบบาทเองฮะทุกคนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องชาวชิ แล้วผมจะพาทุกคนไปพาไปชมสถานที่ที่น่าสนใจสิ่งที่น่าสนใจอีกนะฮะ แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับชาวชิเดินเที่ยว ขอบคุณนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการค้าชายแดนที่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่นั่นเขามีอะไรกันบ้าง เขาว่ามีอาหารทะเลสดๆด้วยนะฮะ